นะฮะเพราะว่ามันในเรื่องของค่าขนส่งที่มันห่างจากตัวกรุงเทพ นะครับเราก็เอามานะครับซื้อมาใส่ถังใหญ่นะครับถังใหญ่แล้วก็เอามากรอก เป็นขวดนะครับเพื่อขายให้กับคนใน หมู่บ้านนะครับคนในหมู่บ้านก็เขาเรียกว่า เขามาเห็นนะครับเขาตื่นตัวมากแล้วเขาอยากจะรู้มากว่าทำไม นะครับปังโกเนาะนะครับคนในหมู่บ้านที่ละแวกใกล้เคียงจะไม่ใช่เรียกว่าปังโกนะครับแต่เนี่ยคือใช้คำว่าปังโกไม่ อยากจะพูดด้วย นะครับบทบาทของตัวเองนะครับ ว่าทำไมปังโกเนี่ยนะครับ ซื้อ น้ำมันมาขายให้กับ คนในหมู่บ้าน นะครับทั้งที่ว่าซื้อมาแพงแต่มาขายถูกนะครับซื้อมาแพงก็ขายถูกหมายความว่าผมก็ต้องยอมรับในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่มันขาดทุนนะฮะเพราะว่าซื้อแพงมาขายถูกในเรื่องของน้ำมันนะฮะเพื่อที่จะให้คนในหมู่บ้านนะครับได้ใช้ในน้ำมันในราคาที่ถูก นะครับ เรารับมาก็51นะครับแต่เราขาย48นะครับยอมขาดทุนนะครับลิตรครึ่งเราขาดทุน3 บาท นะครับชาวบ้านก็เขาเห็นในส่วนที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะไปเติมที่ปั๊มได้นะครับแต่เขาซื้อน้ำมันขวดในหมู่บ้านซึ่ง น้ำมัน1ลิตรนะครับน้ำมัน1ลิตรนะฮะที่ใส่ขวดเหมือนกันเนี่ยนะครับ มัน น้ำมัน1ลิตรใส่ขวดนะครับแต่เขาใส่ขวด 1.25 ลิตรแต่เขาใส่ไม่เต็มขวดนะครับก็ใส่ประมาณลิตรหนึ่งในหมู่บ้านขายอยู่45 บาท นะครับในหมู่บ้านขายอยู่45 บาทน้ำมัน1ลิตร นะครับแต่พอผมเอามาขายลิตรครึ่ง นะครับมัน48 บาทนะครับพี่น้องมันดูความแตกต่างเนาะนะครับในสิ่งที่ว่าเขาถูก ซื้อในราคาที่แพงเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปหาที่ปั๊มได้มันต้องเดินทางเข้าไปตัวอำเภอเนาะนะครับตัวอำเภอ นะครับ ก็เขารับมาร้านค้าเขารับมา34แต่ขาย45นะครับเขาก็แบกภาระ11 บาทในเรื่องของการที่จะต้องจ่ายมันเป็นภาระของเขานะครับมันเป็นภาระที่ เขาเรียกว่าจะต้องยอมจ่ายให้กับร้านค้าที่ขายอยู่แล้วในหมู่บ้านนะครับ ลิตรหนึ่งนะครับ45 บาท นะแต่ผมเอามาขายลิตรครึ่ง48 บาท แต่ลิตรครึ่งจริงๆซื้อมาจากปั๊มครับ51นะครับมันก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาตื่นตัวว่าเฮ้ย มาเติมน้ำมันปังโกดีกว่านะครับมาเติมน้ำมันปังโกดีกว่านะครับเขาพยายามที่จะมาเรียนรู้นะครับพยายามที่จะมาเรียนรู้ว่าเอ้า แล้วมาซื้อของปังโก แล้วทำไมขายขนาดเนี้ยแล้วผมบอกว่าผมยอมขาดทุน เพื่อที่จะช่วยนะครับขาดทุนเนี่ยลิตรครึ่งอะขาดทุน3 บาท นะครับก็คือตกลิตรหนึ่งขาดทุนอยู่2 บาทนะครับลิตรหนึ่งขาดทุน2 บาทแน่ๆนะครับแต่นี่มันลิตรครึ่งนะครับมันก็เลยมีอีกบาทนึง นะครับ ก็ยอมขาดทุนเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้เข้ามานะครับซื้อน้ำมันในราคาที่ถูก นะครับแต่ตรงนี้คือว่าสิ่งที่เขาจะซื้อได้ในราคานี้คือเขาต้องมีเหรียญ MCOIN เขาต้องมีเหรียญ MCOIN นะครับและ MCOIN มาสแกนจ่ายในราคา ลิตรครึ่ง48 บาท นะครับเขาก็เลยอยากที่จะ เรียนรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้เหรียญตัวนี้ นะครับทำยังไงที่จะได้เหรียญตัวนี้เพราะว่าเขานั่นเข้ามาเนี่ยนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายของเขา นะครับ ตรงเนี้ยเขาก็เลยนะครับผมก็บอกว่างั้นมาสมัครมาเป็นชุมชน MGP นะครับสมัครชุมชนเข้ามานะครับซื้อของเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ไป579อะครับไป579รับผงซักฟอกไปเนาะนะครับแล้วก็ได้ ในส่วนของใบเสร็จเพื่อที่จะไปกรอกในส่วนของ MGP Wallet นะครับใบเสร็จนั้นมันคือ250อยู่แล้วนะครับแล้วยังจะได้เหรียญไปสร้างเครื่องขุดด้วย แล้วเครื่องขุดนั้นมันขุด MCASH แลก MCOIN ต่อไป MCOIN น่ะ มาแลกน้ำมันได้ด้วยนะครับมาแลกน้ำมันได้ด้วยก็คือเขาสนใจนะครับชาวบ้านเขาสนใจนะเพราะว่าเขาแบกภาระในเรื่องของการซื้อน้ำมันในราคาที่แพงนะครับ ซื้อลิตรหนึ่ง45 บาทในหมู่บ้านนะครับแต่ร้านค้ารับมา34 บาท เขาเหมือนกับว่าเขาโดนในเรื่องของไอ้ตัวเนี้ยนะครับร้านค้าได้กำไร11 บาทหมายความว่าเขาจ่ายมากขึ้น นะครับแต่เขาก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปซื้อในตัวอำเภอได้เขาก็ต้องซื้อแบบนี้มาโดยตลอดเข้าใจไหมฮะ นะครับเขาเติมลิตรหนึ่งก็เสีย11 บาทลิตรหนึ่งก็เสีย11 บาทที่มันเป็นส่วนต่างที่ร้านค้าเขาได้กำไร นะครับแล้วเขาเติมอย่างนี้มาโดยตลอดไงครับ เขาเติมบางนี้โดยตลอดแต่ถ้าเขาเป็นสมาชิกชุมชน MGP แล้วเขามีช่องทางในการที่จะได้ MCOIN เขาประหยัดค่าใช้จ่ายพี่น้องว่าจริงไหมในสิ่งที่ผมให้เนี่ยเขาประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับตรงเนี้ย พี่น้องคิดว่าชาวบ้านมีความสุขไหมครับซื้อน้ำมันในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมมากๆครับลิตรนึงอ่ะประหยัดค่าใช้จ่ายไปถึง11 บาทอ่ะนะครับแล้วผมยอมขาดทุน3 บาทอ่ะในลิตรครึ่งอ่ะ อันนี้คือผมทำ นะพี่น้องว่าดีไหมที่ผมได้ทำตรงนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน ให้เขาเรียกว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกับชุมชน MGP ผมยอมทำพี่น้องว่าดีไหมครับถ้าดีดีกด1ไม่ดีกด0นะครับ ชาวบ้านก็ ที่ผมทำชาวบ้านได้ประโยชน์นะครับพยายามที่จะมาขอสมัครเป็นสมาชิก เพื่อที่จะ ไปซื้อเอาเงินของเขาอะครับไปซื้อ MCOIN ได้ในที่ นะครับเขาแค่มาที่ MGP Wallet นะครับแล้วก็เอาเงินสดเติมเข้าไปนะครับแล้วก็แลกเป็น THBM นะครับแล้วเขาก็เรียนรู้เพิ่มต่อนิดนึงก็เอา THBM ไปแลกที่ DEX นะครับไม่ว่าจะเป็น Pancake Swap Uniswap เรียนรู้นิดนึงก็สามารถที่จะได้ MCOIN แล้ว นะครับแล้ว MCOIN ก็สามารถที่จะมากดสแกนจ่ายเพื่อที่จะได้ น้ำมันในราคาลิตรครึ่ง48 บาท นะครับแล้ว เสริมเพิ่มเติมไปกว่าเดิมอีกคือว่าร้านค้านะครับที่ผมเปิดที่แพ็คของสินค้าเนี่ยเราทำเป็นร้านมินิมาร์ทเล็กๆด้วย นะครับแล้วสมาชิกที่เป็นสมาชิกที่อยู่ในแถวเนี้ยนะครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงที่มาสแกนโดยใช้ MCOIN ได้นะครับ เขาจะได้ส่วนลดจากการซื้อสินค้าในมินิมาร์ทที่ผมได้สร้างขึ้นมาที่เป็นร้านค้าของชุมชน MGP ที่ใครมี MCOIN เข้ามาสแกนได้นะครับก็ถ้าเป็นเงินสด ซื้อในราคาตามปกติชาวบ้านถ้ามาซื้อเงินสดซื้อในราคาตามปกติ แต่ถ้ามาซื้อด้วยเหรียญ MCOIN เราลดให้ 10% ลดให้ 10% เฉพาะคนที่สแกนจ่ายด้วย MCOIN ในร้านที่ผมได้สร้างขึ้นมา พี่น้องเข้าใจไหมฮะถ้าเขามี MCOIN เขาลด 10% แต่ถ้าเขาเป็นมีเงินสดไม่เป็นสมาชิกเขาต้องจ่าย ในราคาเต็มของสินค้าที่วางขายอยู่ ในมินิมาร์ทของร้าน MGP ที่เป็นโมเดลอยู่ตรงนี้ นะครับพี่น้องว่าดีไหมครับในสิ่งที่ผมทำขึ้นมาตรงนี้นะเพื่อให้พี่น้องเหมือนกับว่า พยายามที่จะเข้ามาเป็นชุมชนของเรานะครับแล้วสามารถที่จะ ถือสินทรัพย์ของเราแล้วสามารถเอาสินทรัพย์นั้นมาสแกนจ่ายนะครับในร้านได้นะครับแล้วก็ในส่วนที่เขาบอกว่าเป็นสมาชิกก็หมายความว่าเขาซื้อของในมอ เขาก็ต้องซื้อของในมอด้วยถูกต้องไหมฮะ ตรงเนี้ยคือเขาก็จะมาทำตามหน้าที่ของเขาเนาะแล้วเขาก็ดีใจนะครับที่ว่าเป็นสมาชิกแล้วยังได้ฌาปนกิจด้วย นะครับหมายความว่าถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ 400,000 นะครับกรณีที่เขา เป็นสมาชิกเราเกินกว่า2ปีนะครับถ้าเขาเสียชีวิต ทายาทก็จะได้ 400,000 นะครับมันก็เลยมันมีความหลากหลายอยู่นะครับมันก็เขาเรียกว่าระบบของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่ช่วยเหลือคนนะครับช่วยเหลือคนนะครับช่วยเหลือผู้คนทุกคนช่วยเหลือร้านค้านะครับเพราะว่าตอนนี้ MGP Mall นะครับก็คือว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่เขาเรียกว่าสร้างมาเพื่อช่วยร้านโชห่วย นะครับ MGP Mall นะครับสร้างมาเป็นโมเดลธุรกิจที่ช่วยร้านโชห่วยทั่วประเทศ ช่วยร้านโชห่วยทั่วประเทศนะครับ MGP Mall เนี่ยนะเพราะว่า เราต้องการให้ร้านค้าปรับตัวนะครับว่าในสิ่งที่ขายอยู่หน้าร้านเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นร้านของเราต้องขายออนไลน์ด้วย นะครับแต่ ขายออนไลน์ก็คือว่าเขาทำหน้าที่ของเขาตามปกติ นะครับแต่ สินค้าในร้านของเขาอ่ะมันอยู่ในมอ เพราะนั้นลูกค้าสั่งผ่านมอก็คือออนไลน์ นะครับ มอก็โยนออเดอร์ไปให้กับร้านค้าแล้วก็ส่งในพื้นที่ของตัวเอง อันนี้คือร้านค้าที่ เขาเรียกว่ามีหน้าร้านเป็นออนไลน์นะครับแต่เวลาส่งสินค้าคือส่งในพื้นที่ของตัวเอง นะเพราะว่าทุกคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการซื้อสินค้าใน MGP Mall อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับร้านค้าก็จะมีลูกค้าประจำ นะครับจะมีลูกค้าประจำแสดงว่าก็มีลูกค้าที่จะต้องซื้อของในร้านเขาโดยตลอดนะครับเพราะว่าหน้าร้านคือ MGP Mall นะครับหลังบ้านของ Mall คือร้านโชห่วย นะครับอันนี้เป็นโมเดลธุรกิจที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นการ ชุบชีวิตร้านโชห่วยที่กำลังจะตาย นะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องพอที่จะรู้จักร้านโชห่วยนะครับเราให้เข้ามาศึกษาดูนะครับในส่วนของการขายในโมเดลธุรกิจที่ว่าร้านของตัวเองแต่ขายออนไลน์ได้ นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ลูกค้าที่เดินเข้ามาซื้อที่ร้านนะครับเราอยู่ไม่รอดแล้วนะครับเราอยู่ไม่รอดแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของตัวนะครับ การซื้อสินค้าของคนส่วนใหญ่เป็นการซื้อออนไลน์นะครับร้านโชห่วยมีแต่จะตายลงทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นนี่คือเป็นการชุบชีวิตร้านโชห่วยนะครับให้เข้ามาร่วมมือนะครับ กับ MGP Mall เพราะ MGP Mall คือหน้าร้านที่ทุกคนเห็นได้ทั่วประเทศ นะเป็นโมเดลธุรกิจที่ช่วยร้านโชห่วยให้ร้านโชห่วยมีผลประกอบการที่ดีขึ้น นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ให้กระทบกับในภาพรวมของประเทศที่เขาขับเคลื่อนอยู่ นะครับ ร้านโชห่วย ก็ซื้อสินค้าตามปกติ มองดูในมอก่อนนะดูในมอก่อนว่าสินค้าในมอนะครับในร้านเราอ่ะมีอะไรบ้างที่เหมือนกับมอ นะครับก็ดีอยู่แล้วที่เหมือนก็ดีอยู่แล้วแล้วก็ให้ไปซื้อที่เดิมนะอย่างเช่นว่าไปซื้อที่ มาโครนะครับแมคโครไปซื้อที่แมคโครก็ซื้อมาเติมที่ร้านเหมือนเดิม แต่ที่ไม่มีเหมือนกันในมอเราก็ซื้อมาเติม นะครับทำสินค้าให้เท่ากับมอ ก็ร่วมเป็น ร้านพันธมิตร กับ MGP Mall คือขายของ นะครับขายของของตัวเองนะครับแต่หน้ามอก็คือขายผ่านออนไลน์ที่ MGP Mall นะแค่นี้เองครับร้านโชห่วยรอดแล้ว เราได้ลูกค้าประจำด้วยเพราะว่าทุกคนที่เป็นสมาชิกชุมชนจะต้องซื้อสินค้าในมออยู่แล้วที่มีข้อกำหนดของตัวเองอยู่แล้ว ถูกไหมครับเพราะทุกคนมีหน้าที่นะครับทุกคนในมอทุกคนใน MGP นะครับทุกคนในชุมชน MGP มีหน้าที่2อย่างที่ให้ทำเป็นหน้าที่คือ1ชำระค่าฌาปนกิจ นะครับเพื่อเสียชีวิตเราช่วย ฉะนั้นนะฮะแล้วก็2ซื้อสินค้าในมอก็คือขั้นต่ำ400มากสุดในต่อเดือนเนี่ย 1,000 อันนี้คือหน้าที่พอเป็นหน้าที่ปุ๊บก็เลยจะทำให้ นะครับ คนที่เขาเสียชีวิตก็จะได้รับในส่วนของค่าฌาปนกิจเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้าใจไหมครับแล้วก็คนที่เขาขายสินค้า ในร้านโชห่วยเขาก็จะมีลูกค้าประจำ จากทุกคนที่เป็นสมาชิกเพราะทุกคนมีหน้าที่ซื้อสินค้าเพราะนั้นพอมีหน้าที่ซื้อสินค้าทุกเดือนเพราะนั้นร้านนี้ก็จะ เขาเรียกว่าเติบโตขึ้น นะครับลูกค้าก็จะมากขึ้นตามขนาดชุมชนที่มันโตขึ้น อันนี้คือเป็นโมเดลธุรกิจที่ผมได้พูดขึ้นมาตรงนี้พี่น้องว่าดีไหมดีพิมพ์ดีไม่ดีคือพิมพ์ไม่ดี นะเป็นโมเดลธุรกิจที่กำลังจะทำให้ทุกภาคส่วนนะครับเขาฟื้นขึ้นมาเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นมาด้วย พี่น้องว่าดีไหมสิ่งที่ผมได้สร้างขึ้นมาเนี่ยคือช่วยร้านโชห่วย เศรษฐกิจดีแน่นอน เพราะว่ามูลค่าเพิ่มจาก MCOIN ที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น เข้าใจนะครับตรงนี้คือในสิ่งที่ผมได้คิดทั้งหมดทั้งมวลขึ้นมานะครับและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่า นะครับ สกุลเงินบาทของไทยจะแข็งค่าขึ้นมากๆจาก ระบบ MGP ที่กำลังที่จะให้เงิน fiat ต่างประเทศซื้อ stable เรา เพราะว่า ทุกคนที่จะถือสินทรัพย์ดิจิตอลได้ถ้าเป็นอยู่ในส่วนของคนจนแล้วก็คนกลุ่มคนปานกลาง นะครับก่อนที่จะได้ MCOIN นะครับเขาต้องไปซื้อ THBM ก่อน นะครับ ต้องซื้อ THBM ก่อน เพื่อเอา THBM ไป swap ที่ DEX PancakeSwap Uniswap ไป swap เพื่อได้ MCOIN เพราะนั้นทุกคนที่เป็น คนจนหรือคนปานกลางในทุกๆประเทศเขาจะต้องซื้อ THBM ก่อน แล้ว THBM เป็นสกุลบาท เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเงิน fiat ของต่างประเทศซื้อ THBM ถูกต้องไหมฮะก็จะทำให้ THBM ก็คือเงินสกุลบาท ในไทยก็จะแข็งขึ้นเพราะว่า ได้รับเงิน fiat จากประเทศอื่นที่มาซื้อเงินบาท เห็นไหมครับอันนี้คือช่วยทำให้ ในเรื่องของ เงิน บาทไทยสามารถจะเป็นเงินที่เป็นศูนย์กลางของโลกได้ ศูนย์กลางของโลกได้เพราะทุกคนซื้อ THBM ซื้อ THBM ซื้อ THBM เห็นไหมครับเพราะว่าทุกคน คนจนคนปานกลางซื้อ THBM แต่คนรวยเขาซื้อ USDT เข้าใจไหมครับแล้วคนกลุ่มคนสองกลุ่มเนี่ยไอ้กลุ่มคนจนกับกลุ่มคนปานกลางรวมมันเป็นกลุ่มหนึ่ง ใช้ THBM เข้าถึง MCOIN นะครับแล้วก็ในส่วนของนักลงทุนใช้ USDT เข้าถึง MCOIN นะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มนี้ฮะ เราถือจำนวนที่เยอะกว่าในแง่ของจำนวนผู้คน เข้าใจไหมฮะเพราะนั้นทุกคนต่างประเทศ ต้องซื้อ THBM ก่อนที่จะ swap เป็น MCOIN เห็นไหมครับก็จะทำให้เงินไทยเป็นที่รู้จักของ คนทั่วโลก เข้าใจไหมฮะ ซื้อ THBM ก็คือ stable ไงฮะ stable เงินบาทเราไงฮะ คือให้ทุกคนมาซื้อ stable ที่เราเพราะนั้น THBM มันก็จะขยายโตขึ้นก็จะทำให้ เงินบาทไทยก็แข็งแกร่งมากขึ้น นะครับแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับตรงนี้คือในสิ่งที่พี่น้อง ลองศึกษานะครับลองศึกษาเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับมันทำให้เงินไทยเนี่ยแข็งค่าขึ้นด้วย นะครับแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับพอเวลาที่พี่น้อง นะครับไปที่อื่น นะครับแล้ว THBM ของเราอะถูกซื้อจากทุกผู้ทุกคนไงนะครับแล้ว THBM สามารถแลกไปเป็น THBM สามารถแลกเป็น MCOIN ได้ และ MCOIN แลกเป็น THBM ได้แล้ว THBM จะใช้ได้ทั่ว โลกเลยทีนี้ เห็นไหมครับ ได้ช่วยได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็ THBM เข้าถึง MCOIN ก็สามารถที่จะ swap เป็น MCOIN ได้ตลอดเวลาใครมี MCOIN ก็ swap เป็นเงินตราของประเทศไทยได้ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะนั้นเงินของเราที่เป็น THBM ก็จะใช้ได้ทั้งประเทศและก็ทั่วโลกด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น กับเงินบาทไทยที่จะเป็นที่รู้จัก นะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้ว นะครับจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้ว นะครับตรงนี้คือในสิ่งที่พี่น้องลองมาดูนะครับว่าในสิ่งที่ MGP ของเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนโลกใหม่นะครับ นะเปลี่ยนโลกใหม่ก็คือเปลี่ยนโลกของพี่น้องที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ตามปกติพี่น้องจะเข้ามาอยู่ในโลกของการเงินนะครับโลกคริปโต นะครับโลกคริปโตพี่น้องจะเข้ามาอยู่ในโลกนี้นะครับพี่น้องก็จะมีความสุข นะเพราะนั้นนะครับชุมชน MGP จะสร้างอาชีพใหม่ให้กับทุกคน คืออาชีพ ขุดเหรียญ มาใช้ประโยชน์ ขุดเหรียญมาขาย พี่น้องดีไหมครับมีเครื่องขุด เหรียญมาใช้ประโยชน์เพราะมันเป็น utility token ที่ใช้ประโยชน์ได้เข้าใจไหมครับ แล้วก็ขุดเหรียญมาขายแปลงเป็น THBM แล้วสามารถใช้ได้ทั่วประเทศอย่างนี้ชอบไหมครับถ้าชอบกด9ไม่ชอบกด0ครับ เนี่ยครับ พี่น้องดูอะสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวร้านโชห่วยมาปุ๊บ ขายน้ำมันก่อนด้วย ขายน้ำมันที่ให้เห็นก่อน นะครับร้านโชห่วยเปิดปุ๊บ ไปซื้อน้ำมันมา เราจะให้เงินไปซื้อน้ำมันมาขาย ให้ผมด้วยไอ้น้ำมันเนี่ยนะครับผมจะให้เอาเงินจากที่ว่าเราขายไอ้ 1% ของ MCOIN นะครับ เอาเงิน 1% ตรงนั้นนะครับมาซื้อน้ำมัน แล้ววางในร้านชุมชน ที่เป็นร้านโชห่วย ชาวบ้าน ซื้อน้ำมันถูกลง ชาวบ้านดีใจไหมครับ ชาวบ้านดีใจไหมครับโปรเจกต์แรกเลยขายเหรียญมาปุ๊บ นะครับ ซื้อน้ำมันเข้าร้านโชห่วยก่อนเลย เพื่อให้ชาวบ้านเขาได้เห็นว่าไอ้สิ่งที่ว่าเฮ้ยเขาซื้อน้ำมันขวดในหมู่บ้านนะครับแล้วมาเปรียบเทียบกับน้ำมันขวดที่เราเอามาวางขายเนี่ยเขาลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะ เขาลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าชุมชนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยเขาใช้น้ำมันแพง แต่เราเอาน้ำมันเนี่ย ไปไว้ในชุมชนนั่นเลย นะครับเรายอมขาดทุนลิตรละ2 บาทไว้ง่ายยอมขาดทุนลิตรละ2 บาทเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ นะครับในราคาที่ถูกแต่ต้องจ่ายด้วย MCOIN นะเมื่อด้วยจ่ายด้วย MCOIN สมาชิกก็จะต้องมาเป็นสมาชิกเรา นะครับแล้วแบกภาระค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของเดี๋ยวเพราะว่ามันจะต้องเป็นในส่วนของ การซื้อตู้ น้ำมัน เพื่อเติมเพราะอันนี้มันใส่ขวดเข้าใจไหมฮะ ไปซื้อมาปุ๊บมากรอกใส่ขวดมันเสียเวลา นะครับแค่ซื้อถัง200 ลิตรแล้วก็ซื้อไอ้ตู้น้ำมันนะครับ มาไว้ในร้านนั้นแล้วถัง200 ลิตรไปวางไว้ข้างหลังแล้วเขาก็ นะครับว่าจะเติมเท่าไหร่นะครับก็กด จ่ายนะครับแล้วก็รับเหรียญไปหยอดแล้วก็คือว่าใช้ในส่วนของ MCOIN ซื้อเหรียญ ไอ้เหรียญนั้นอ่ะเป็นตัวแทนของเงินที่ไปหยอดตู้ แล้วก็เติมน้ำมัน นะครับแต่ต้องเอาเงิน นะครับต้องเอา MCOIN มาแลกเหรียญนี้แล้วหยอดตู้ เข้าใจไหมครับแล้วก็เติมน้ำมันในราคาที่ถูก เข้าใจนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ตู้น้ำมันประจำหมู่บ้าน ที่อยู่ในร้าน ชูห่วยในร้านที่เป็นพันธมิตรของเรา นะครับ ตัวนี้คือในสิ่งที่เราทำนะครับน้องดูนะครับชาวบ้านได้ประโยชน์ยังไงก็ต้องนั่นนะฮะ นะครับเพราะว่าซื้อน้ำมันแพงในหมู่บ้านแต่พอเรามาปุ๊บหู นะครับอย่างเช่นเนี่ยเห็นได้เลยลิตรละ11 บาท11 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 บาทแล้วเขาเติมมาตลอดไง นะครับเขาทำไร่ทำนานะครับเขาก็ต้องขับรถขับลาที่เป็นมอไซค์เนาะ นะครับ เติมน้ำมันขวดเพื่อที่จะไปทำงานเข้าไร่เข้าสวนแต่เติมแพง เข้าใจไหมครับพอมาเห็นของเราปุ๊บโอ้โห นับลิตรครึ่ง48 บาท แต่ที่ซื้อในหมู่บ้านตามปกติอยู่แล้วเนี่ยลิตรหนึ่ง45 บาทพี่น้อง เขาก็เลยสนใจเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อยากที่จะมาเป็นสมาชิกเพื่อที่จะได้ซื้อในน้ำมันในราคาที่ถูกแค่นี้เขาก็เห็นแล้ว นะพอเขาเป็นสมาชิกเขาได้ฌาปนกิจถ้าเขาเสียชีวิตเขาได้อีก400,000พี่น้องว่าไง MGP คิดมาช่วยเหลือหรือมาทำลายล้างให้พี่น้องย่ำแย่ไปกว่าเดิมหรือทำให้ชีวิตพี่น้องดีขึ้น เมื่อเขาเป็นสมาชิกเขาได้4เครื่องขุดแล้ว4เครื่องขุดนั้นมันสามารถผลิต MCASH แลก MCOIN MCOIN มาแลกน้ำมันไง เขาก็อยากจะได้เลยครับพอเจอโมเดลอย่างนี้ มาเจอระบบอย่างนี้ เอ้า แล้วบอกได้เลยว่าถ้าถือเหรียญ MCOIN ไว้ แล้วขุดเหรียญได้ด้วย นะครับขุดเหรียญได้ด้วยเขาเรียกว่ามูลค่า MCOIN มันก็สูงขึ้นไปก็สามารถที่จะมาเติมได้มากกว่าเดิม เพราะว่าทุกคนต่างคนต่างเป็นสมาชิก แล้วต่างคนต่างซื้อ MCOIN เพื่อที่จะทำหน้าที่ของตัวเองโดยเฉพาะ MGP Mall เข้าใจไหมครับเพราะเหรียญมันไม่มีที่จะขายแล้ว ถูกต้องไหมครับเขาก็ต้องมาซื้ออย่างเดียวแล้วคนที่ผลิตอยู่ ก็ผลิตได้น้อยลง ในช่วงสมาชิกใหม่ที่เข้ามาเพราะว่าทุกคนมีเครื่องขุดพอมีเครื่องขุดทำให้คนเก่าต้องใช้ MCASH มากขึ้นในการที่จะได้1 MCOIN ก็คือเขาขุดได้ยากขึ้น เข้าใจไหมครับ เพราะเขาขุดได้ยากขึ้นแล้วมูลค่าเหรียญมันยังน้อยอยู่แต่ไอ้ MCASH เนี่ยมันจะไต่เต้าจาก เหรียญไม่กี่สตางค์อ่ะสุดท้ายมันจะไปเป็น1 บาท เข้าใจไหมครับจากความขาดแคลนนะครับแล้วพอขาดแคลนปุ๊บมูลค่ามันก็เพิ่มอยู่แล้ว เนี่ยโมเดลธุรกิจของ MGP นี้คือทำแบบเนี้ย ช่วยเหลือพี่น้อง พี่น้องเข้ามา579เป็นสมาชิกเราสินค้าก็ได้290ใบเสร็จมูลค่ามี250พี่น้องมาสมัครชุมชน MGP รับเหรียญไปสร้างเครื่องขุด เห็นไหมครับ แล้วก็ได้รหัสสมาชิกไปสมัครฌาปนกิจ พี่น้องเข้ามาเป็นในชุมชนฌาปนกิจพี่น้องเสียชีวิต อายุสมาชิกของพี่น้องเกินกว่า2 ปีทายาทของพี่น้องถ้าพี่น้องเสียชีวิตพี่น้องก็ได้400,000เห็นไหมครับ400,000ที่เราจ่ายเป็น MCOIN พี่น้องก็แปลงเป็น THBM แล้วก็เป็นเงินบาทแล้ว ถูกต้องไหมครับ แต่ระหว่างถือ THBM กับถือ MCOIN ต้องถือ MCOIN ไว้ นะครับถ้า MCOIN สามารถที่จะเอาไปใช้ใน Ecosystem ของเราได้ก่อนก็ถือ MCOIN ไว้แต่ถ้าใน Ecosystem ของเรา มันไม่มีแต่เราต้องการในสิ่งนั้นแต่ของเราไม่มีใน Ecosystem พี่น้องก็แปลงจาก MCOIN swap มาเป็น THBM ถ้า THBM ก็คือจัดเต็ม ได้ทั่วประเทศ แล้วต่อไปก็ในต่างประเทศก็ใช้ THBM ได้หมด ถูกต้องไหมครับเพราะว่าทุกคนเริ่มเข้าถึง THBM แล้วก็ THBM ก็เรียกว่าสกุลเงินบาทไทยเนี่ยนะครับ เริ่มใช้หลากหลายมากขึ้นในอาเซียนนะครับเพราะหลายๆประเทศในอาเซียนเนี่ยใช้เงินบาทด้วย เข้าใจไหมครับ เมื่อเขาใช้เงินบาท นะครับมันก็สามารถต่อยอดของเขาไปได้เลยถูกไหมครับมันอาจจะถูก สกุลเงิน fiat เอามาซื้อ THBM เพื่อเข้าถึง MCOIN มันก็เงิน fiat ของต่างประเทศก็จะถูกเข้ามาที่ส่วนกลางเรา ก็จะทำให้ THBM ของเรานะครับมันแข็งแกร่ง ทำให้ สกุลเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นพี่น้องคนไทยดีใจไหมล่ะครับ เห็นไหมครับเพราะมันเป็นช่องทางที่จะทำให้ทุกคนต้องเข้าถึง THBM เพราะทุกคนก่อนที่จะเข้าถึง MCOIN ต้องซื้อ THBM ก่อนทุกคนในภาคของคนจนและก็คนปานกลาง เข้าใจไหมครับเพราะเป็นช่องทางในการเข้าถึง MCOIN เพราะนั้นทุกคนต้องเป็นสมาชิกของชุมชนถึงจะเข้าถึงในส่วนของ THBM เพื่อที่จะเอาไปเข้าถึงในส่วนของ MCOIN ต่อไป นี่ไงครับทำให้ประเทศไทยของเรา ดีขึ้น และเป็นผู้นำแห่งในเรื่องของการเงินในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิตอลที่คนไทยรู้จักเป็นคนกลุ่มแรกๆและคนไทยใช้งานทั่วประเทศ ในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนพี่น้องไม่ดีใจเหรอครับว่าคนไทยเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงโดยแท้ในภูมิภาคอาเซียนและก็ภูมิภาคของโลก เข้าใจนะครับ มาเรียนรู้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งกับพี่น้องก่อนนะครับว่าเดี๋ยวหมอนัดผมเนี่ยนะครับตอนนี้คือผมรอผลตรวจเลือดนะครับ2 ชั่วโมงเนาะนะครับแล้วบ่ายโมงผมจะต้องเอาผลตรวจเลือดเนี่ยครับไปให้กับ หมอที่คลินิก เพื่อวิเคราะห์อาการในเรื่องของการรักษาโรคของผมในเรื่องของการเป็นโรคความดันสูงด้วย ในเรื่องของโรคเกาต์ด้วยนะครับในเรื่องของโรคที่เสี่ยงในเรื่องของ ไตวายด้วยแล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของโรค อะไรล่ะ โรคเบาหวานนี่โรคเบาหวานนะครับมันตามมาหลายโรคเลยนะเพราะว่าในเรื่องของการหักโหมในเรื่องของการ ดูแลร่างกายนะครับเพราะว่าเราพักน้อย นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จภารกิจนะครับเพราะว่าผมหมอนัดเอาผลตรวจไปวิเคราะห์ นะเพื่อที่จะทำการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะครับถ้าผมเสร็จจาก การหาหมอเสร็จแล้วนะครับไปถึงบ้าน นะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ซ้ำนะครับ ก็ให้พี่น้องรอไลฟ์นิดนึงนะครับก็จะมาบรรยายให้กับพี่น้องได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับวันนี้คือมาพูดเกริ่นก่อนนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ติดตามในช่วงเย็นต่อนะครับในช่วงบ่ายๆ นะครับ พี่น้องรับทราบนะครับก็น่าจะประมาณ 15 นาฬิกานะครับ 15 นาฬิกาก็จะขอไลฟ์นะครับที่แรกว่าจะมาบ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็มาบอกก่อนว่านะครับติดในเรื่องของหมอ ให้อยู่ดูอาการก่อนนะครับในเรื่องของการเอาผลเลือดมาวิเคราะห์นะครับและผมได้รักษาตามโรคที่เป็นนะครับจะแก้ได้ถูกนะถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยนะครับมันวูบบ่อยๆมันก็จะทำให้ภาวะการเสี่ยงในเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยมันสูงนะครับหมอก็เลย ฟิกเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องดูแลในเรื่องของตัวเองด้วยนะครับถ้าเป็นอะไรตอนนี้ นะครับ มันก็จะพังทั้งหมดที่เราในสิ่งที่เรากำลังสร้างด้วยกันมาและพี่น้องกำลังจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันก็จะพังคืนลงไปเพราะว่าไม่มีใคร control ไงครับเพราะตัวเหรียญตัวอะไรมันอยู่ที่ผมหมดตัวระบบมันอยู่ที่ผมทั้งหมด นะครับก็ ขอดูในเรื่องของ การหาหมอก่อนนะครับถ้าเสร็จแล้วก็จะมาไลฟ์กับพี่น้องใหม่นะครับถ้าพี่น้องเข้าใจและติดตามกันช่วยกดเลข9อีกทีนึงครับว่ามีการติดตาม กันเนาะนะครับในช่วง 15 นาฬิกานะครับกด9เพื่อที่จะเข้าร่วมฟังประชุมฟังไลฟ์ตัวนี้ใหม่นะครับตอนนี้ผมขออนุญาต นะไปรับผลเลือดเพื่อที่จะเอาไปให้กับหมอที่คลินิกนะครับในการวางแผนในเรื่องของการรักษาโรคต่อไปนะครับขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ เจอกันช่วงบ่ายครับเจอกันช่วงบ่าย